สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนกยูงคุ้มจันทร์นะคะ รหัสพนักงาน 558405 ค่ะ ประจำอยู่หน้าร้าน IT City Lotus สาขาแกลงสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำ Samsung Galaxy Smart View กัน บน Samsung ของเรานะคะ ตัว Samsung Galaxy ของเราอะค่ะ มันก็จะมีคำว่า Samsung Smart View อยู่บนตัวเครื่องอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้จะมีให้ทุกรุ่นเลยนะคะ เพียงแค่เราอะค่ะ ปัดหน้าต่างข้างบนลงมา จากนั้นเลือกคำว่า Smart View ตัวนี้ กดทำการแตะ นี่แบบนี้เลย มันก็จะขึ้นอุปกรณ์มือถือโทรศัพท์ของเรากับทีวีนั่นเอง แต่ทีวีอ่ะต้องเป็นตัวรองรับ Smart View หรือต้องเป็นตัวทีวีที่รองรับ 8K ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ทำให้เวลาที่เราอะค่ะ ต้องการที่จะดูหนังอย่างอยู่บ้านอย่างเงี้ย เราต้องการที่จะดูหนัง แต่ว่าหน้าจอโทรศัพท์มือถือมันมีหน้าจอแค่เพียงเท่านี้ เราอยากจะแชร์ให้มันดูหลาย ๆ คนในครอบครัวอย่างเงี้ย เราก็เชื่อมต่อ Smart View ไปเลยนะคะทำให้คนในครอบครัวทั้งครอบครัวสามารถดูหนังหรือสนุกกับการดูต่างๆ กับเราไปพร้อมกันได้นะคะ และยังเหมาะกับการที่เราต้องการจะวิดีโอคอลหรือต้องการดูภาพในตัวเครื่องที่มันเป็นแบบ 8K ขึ้นไปบนทีวีสมาร์ททีวีก็ได้นะคะ ในการเชื่อมต่อก็ค่อนข้างจะง่ายนะคะ เพียงที่เราอะค่ะ ปัดลงมานะคะ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Smart View แล้วก็ทำการเปิด จากนั้นมันก็จะขึ้นว่าอุปกรณ์อื่นกับโทรศัพท์อย่างเงี้ยรอให้อีกเครื่องหนึ่งทำการกดยอมรับ หรือให้ทีวีทำการกดยอมรับ จากนั้นก็สามารถแชร์เป็นไฟล์ภาพแชร์เป็นวิดีโอ แชร์หนังอะไรขึ้นสู่สมาร์ททีวีเข้าไปได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็สบายด้วยนะคะทำให้เราอะค่ะไม่พลาดการรับชมหนังภาพยนตร์วิดีโอคอลกับครอบครัวด้วยนะคะ มีความละเอียดสูงถึง 8K เลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดี